เรามาเริ่มภาค ADS Lobby กันเลยดีกว่า หรือเป็นภาค Water 7 นั่นเองนะครับผม โดยเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะมีชื่อตอนว่าอุซปโกรธจัดการต่อสู้ดุเดือดที่เมืองแห่งน้ำ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องย่อของเขากันสักหน่อยนะ โดยเรื่องย่อเขาบอกไว้ว่ากลุ่มหมวกฟางมาที่ Water 7 เพื่อที่จะซ่อมเรือแมรี่ แต่โดนขโมยเงินค่าซ่อมเรือไป อุซปจึงไล่ตามกลุ่มคนปริศนาที่คาดว่าจะเป็นคนร้าย เล่าแบบให้เห็นภาพหน่อยนะ ก็คือเขามาที่เกาะ Water 7 ครั้งแรกนะ เพื่อมาซ่อมเรือ ก็จะเป็นฉากที่เขาเอาเงินเนี่ยจะมาซ่อมเรือนั่นแหละ แต่ว่าเงินมันโดนขโมยฮะโดยกลุ่มแฟรงกี้นั่นเองนะฮะทำให้อุซอปนี่ต้องไล่ตามไปทวงเงินคืนนะ แต่ว่าก็อย่างที่รู้กันนะอุซอปนั้นอ่อนแอเกินไปเลยโดนกระทืบมาซะน่วมเลยฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉากนี้เนี่ยผมก็จะขอเลือกเป็นตัวอุซอปมาแต่จะเป็นอุซอปร่างที่เขาเก่งขึ้นมาแล้วฮะนี่ 2 ปีอัพกล้ามมาแล้วฮะแหมแน่นขึ้นเยอะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเนี่ยระหว่างอุซอปร่างแรกนะฮะที่อ่อนแอสุดๆไปเลยนะกับอุซอปที่พัฒนาตัวเองมาแล้ว 2 ปีจนกล้ามเป็นมัดๆเนี่ยดูดิว่าเขาจะโดนกระทืบเหมือนเดิมอีกไหมนี่เดี๋ยวเอาอุซอปร่าง New World ไปเลย
勇敢な海の戦士に俺はなる。に取り戻さねえと。
มาถึงก็วิ่งไล่จับขโมยก่อนแล้วนี่มันขโมยเงินเราไปไม่ได้เงินซ่อมเรือนะโว้ยเอาเงินกูไปได้ไงหยุดนะโว้ยมาแล้วเราพุ่งไปหาเลย เราแข็งแกร่งกว่าเดิมอะไม่ใช่อุซอปคนอ่อนแอนี่ เจอทั้งต้นไผ่เจอทั้งนกฟีนิกซ์แป๊บเดียวอะ เรียบร้อยอะโจรก็ลงไปกองอะ นี่ยิงรอแล้วนี่ เก่งขึ้นเยอะแล้ว มีดอกไม้เพียบเลย เรียกว่าพืชอสูรของอุซอปนี่
金を分けて持ってるみてえだな。残らず取り返さねえと。
เต็มไปหมดนะ นี่ยิงเป็นไม้ไผ่ แปลงร่างเลย แปลงร่างรอนะรอโจรนะเฮ้ย นั่นโรบินนี่หว่า
あれはロビン？
โรบินก็มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
何してんだ？
ตรงนี้ก็จะเป็นฉากที่โรบินเนี่ยเริ่มไปทำงานให้กับ CP9 แล้วเพราะ CP9 เริ่มมาแฝงตัวแล้ว
見失っちまったけど、
เพราะเขาก็จะไปหาอาวุธลับเหมือนกันนะ
今は金が先だ。
โดนรัฐบาลสั่งมาแล้วก็
何が何でも奪い返さなきゃならねえ。
นำตัวโรบินไปด้วย แต่เราไม่สนใจหรอกนะเราจะเอาเงินคืนนี่ ยิงก่อน ด้วยอาวุธใหม่อะหนังกระติกที่มีต้นพืชนี่ฮะ ท่าไม้ตายสุดแกร่งฮะ Impact Wolf ฮะท่านี้แรงสุดแล้วของซอฟอะตอนนี้ แต่ณปัจจุบันนี้ไม่รู้นะว่าเขามีท่าอะไรเด็ดๆอีกไหมแต่ท่านี้แรงมากโดนเขาเรียกว่าปลายจมูกของหมาป่าทีนึง
俺たちの船を修理する大事な金なんだ。
ปลิวไปแล้ว เราวิ่งจับโจรต่อฮะยิงต้นไม้ขึ้นมาบานหมดแล้วยิงเข้าไป
返してもらうぞ。
ปลูกต้นไม้อย่างเดียวช่วงนี้ปลูกต้นไม้อะเป็นอุซอฟต้องปลูกต้นไม้ โจรโผล่มาแล้วฮะโอ้โหหลายตัวในแมป2ตัวไปฮะเราไล่วิธีตัวแล้ววิ่งหาแล้ว เจอตัวแล้วโดนปริศนาเหรอ
金でメリーを直すはずだったんだ。
เจอท่าไม่ตายนี่หน่อย กิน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 เข้าไปแล้วก็
絶対に取り返す。
ยิงออกมา โอ้โหกระจาย มาอีกตัวเหรอ จัดเด้ Impact Wolf ดอกเดียวเท่านั้นนะแรงมากอะ
まだ全部じゃねえ。
メリーのためにも
โคตรแรง แต่หลังๆไม่เห็นอุซอปก็ใช้เลย ภาควาโนนี่ ไม่เห็นเลยนะ เหลือจานแกลืมท่านี้ไปแล้ววะ <laughs> มันแรงกันนะแรงมากๆเลย เอายิงนะ ยิง
突撃流
อึ้ง เศษหินกระเด็นกระดอนไปหมด ยิงอีก2ที เรียบร้อยเอาละลูกน้องแฟรงกี้ถึงกับโวยแล้วลูกพี่เกือบได้เงินมันมาแล้วแต่โดนมันอัดมาซะเละเลยครับลูกพี่ เอาละแฟรงกี้เดือดจัดเลยยกโทษให้ไม่ได้เราลูกน้องเขา มาเองเลยฮะแม่ไปอัดลูกน้องเขาสมาชิก family โอ้โหเหรอได้วิ่งไปหาเลยจริงๆกูต้องโมโหมึงนะเนี่ยขโมยเงินกูเนี่ยจะเอาเงินไปซ่อมเรือ
さねえぞ。
กูเนี่ยต้องโมโหมา เจอหน่อยแปลงร่างเลยฮะ ด้วยความโมโห เราก็ต้องหงุดหงิดเหมือนกันนะเงินเราแท้ๆมาขโมยไปได้นี่ใส่ไม่ยั้งอะ
お前らなんかに渡してたまるか。
เจอต้นไม้อะ แล้วก็จัดการ
残念ながら世間じゃ
กินซะ ระเบิดหัวกะโหลกแล้วก็
海賊から何を奪おうとすぐに問われねえ。
ยิงในระยะไกลอะกระหล่ำปี ยังไม่ตายใช่ไหมเจอ
決めてやる。
ของแรงหน่อย Impact Wolf เรียบร้อยล้มไปเลย แรงมากแรงจริงท่าเนี้ยของอุซอฟเนี่ยเดินไปเรื่อยยิงลูกน้องมาก่อนนะเขายังไม่มี quest อะไรขึ้นนะ รอไปยิงรอไปเก็บเกต
なあ、坊や。覚えときな。
ยิงรอไปเรื่อยๆปลูกต้นไม้ไปแถวนี้เก็บเกตอย่างเดียว
俺に逆らっちゃ生きていけねえぞ。
เนี่ยมันโกงกันนะเนี่ย เพราะมันเป็นประเภทแบบ
受けて立つ。
เทคนิคถ้าเราเล่นเข้า cutscene แล้วกำลังจะบ่นฉากคุ้นๆนะหรือว่า <laughs> เรียบร้อย2 ปีก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยลงไปนอนหมอบเหมือนเดิม
チョッパー。死んじゃいない。ちょっと待ってろよ、ウソップ。
<laughs> อันนี้หมอบเพราะ cutscene นะจริงๆอุซอปมันแกร่งขึ้นแล้ว2 ปี อันนี้ cutscene เขาต้องหมอบนี้นะ
には世話になったけど、
หลังจากไปกระทืบลังแฟรงกี้มาเรียบร้อยตัดมาที่เรือแล้วคุยกันเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเรือแมรี่เนี่ยว่า
この船での航海はここまでだ。
เราจะเอาไงต่อ
待てよ、そんなお前、修理代足りなくなったのか？
違うよ、そうじゃねえ。
じゃあなんだよ、なんで乗り換えるなんてくだらねえことを言うんだ。
メリー号はもう直せねえんだよ。
เอาละเริ่มมีปากเสียงกันละแต่จริงฉากนี้อุซอปมันโคตรงี่เง่าเลยนะแต่ถ้ามองในมุมมองมันก็เข้าใจมันอยู่อะมันเป็นเรือสำคัญของมันนะ
お前、一流と言われる船大工たちがもうダメだと言っただけで、今までずっと一緒に海を旅してきた大事な仲間を、お前はこんなところで見殺しにする気か。
じゃあお前に判断できんのかよ。お前は船大工じゃねえだろ、ウソップ。
ああ、そうだ、それがどうした。絶対に俺は見捨てねえぞ、この船を。
これは俺が決めたことだ。今さらお前が何言ったって意見は変えねえ。
いいか Luffy、誰でもてめえみたいに前ばっかり向いて生きていけるわけじゃねえ。俺は傷ついた仲間を置き去りにこの先の海へなんて進めねえ。
いい加減にしろお前。Luffy、お前だけが辛いなんて思うなよ。
だったら乗り換えるなんて答えが出るはずがねえ。
じゃあいいさ。そんなに俺のやり方が気に入らねえんなら今すぐこの船
ซันจิถึงก็เตะเตือนสติเลยฮะแหม
バカ野郎が。
Luffy ฮะ พูดเกินไปนะฮะ
てめえ今何言おうとしたんだ。
Luffy คงคิดในใจโทษทีอารมณ์เกมไปหน่อย
めったなこと口にするもんじゃねえぞ。
いや、いいんだ Luffy。それがお前の本心だろう。
なんだと。
使えねえ仲間は次々に切り捨てて先に進めばいい。メリー号に見切りをつけるんなら俺にもそうしろよ。意見が食い違ってまで一緒に旅することねえよ。俺はこの一味をやめる。
แต่ฉากนี้นี่อุซอปนี่โคตรเท่นะผมว่ายิ่งวันพีซตอนใหม่ๆล่าสุดแล้วเราเห็นความแข็งแกร่งของ
確かにその船は船長であるお前のもんだ。
Luffy แล้วมาย้อนประวัติมันดูอุซอปแม่งเป็นคนเดียวที่ท้ากลุ่มกัปตันโจรสลัดหมวกฟางนะ
俺と戦え。
ตัวเลย ขนลุกเลยนะเนี่ยกลับมาแบบมานั่งดูคลิปเก่าๆ
俺が勝ったらメリー号はもらっていく。モンキー・ディ・Luffy、俺と決闘しろ。
มาสู้กับฉันซะไอ้เจ้า Luffy มาเลย
殺す気で来いよ。
กู2ปีนะเว้ยแข็งแกร่งกว่าเดิม
返り討ちにしてやる。
ไม่เหมือนก่อน มาเลยนี่ยิงอัดแล้วก็จัดการ ระเบิด
気配が
กระหล่ำดอกไปหนึ่งที ยิงยิงยิง แล้วทำการ
俺には8000 人の部下がいる。
ยิงยิงยิงแล้วกระจาย
命が惜しけりゃ今すぐ降参しろ。
วัชพืชแล้วก็ไม้ตายเข้าไป
お前にそんな部下はいねえことぐらい知ってる。
เอาหินไปกินโอ้โหไม่โดนแน่เลยว่ะเอาโดนอยู่ฮะ แต่ไม่เข้าวะ ไม่เป็นไรฮะยิง ยิงเข้าไปค่อยยิงเข้าไป นี่แหละปลูกพืชปลูกพืชปลูกพืชลอยละล่อง เรียบร้อยกินเข้าไปต้นไม้กินไปหนึ่งที หลบหน่อยฮะทำการยิงฮะให้เกาะแตกก่อนนะ ยิงยิงเอ้ยหลบ นี่มีถังระเบิดพอดีเกาะแตกยังแตกใช่ไหม
お前を倒してメリー号はもらっていく。
โดนท่าที่แรงที่สุด
どんな手を使ってもな。
ของก๊อตอุซอฟนี่โอ้โหเกือบ
やってみろ。
แปลงร่างเลย แล้วก็เจอ เข้าไปใกล้หน่อยยิงอัดกระสุน
突撃流星。
เต็มเบ้าหน้า ยังไม่ตาย นี่ยิงธรรมดาพอ
ゴムゴムのバズーカ。
もらったぞ、お前の衝撃。インパクト。
อิมแพคเนี่ยมันเป็นท่าที่แรงที่สุดของอุซอปตอนนั้นเลยนะ
どうだちくしょう。
แต่อย่างว่าแรงแค่ไหนก็สู้ Luffy ไม่ได้ฮะ Luffy มันเป็นอย่าง เดินมานิ่งๆอะ หมัดปืน
ゴムゴムの
ต่อยลืมเพื่อนเนี่ยเจอท่ายางยืดต่อยลืมเพื่อนเพราะถ้าเป็นเพื่อนกันมึงคงไม่ต่อยกูแรงขนาดนี้จุกจนต้องลงนอนไปกองเลย
バカ野郎、お前が俺に勝てるわけねえだろうが。
ใครว่าอุซอปขี้ขลาดนะดูฉากนี้เลยฮะก็ตัวมันก็รู้ว่ามันสู้ไม่ได้แต่มันก็จะสู้อะศักดิ์ศรีมันมีอะความที่อยากจะปกป้องเรือเลยลุกขึ้นสู้อะ
メリー号はお前の好きにしろよ。新しい船を手に入れてこの先の海へ俺たちは進む。じゃあな、ウソップ。今まで楽しかった。重い。
Luffy บอกเจ็บปวดเหลือเกินนะแต่
それがキャプテンだろ
Zoro นี่ บอกเลยฮะนั่นแหละครับคือหน้าที่ของกัปตันนะ
う。迷うな。
ถ้าผู้นำไม่เด็ดขาดนะ
お前がフラフラしてやがったら、
ลูกน้องก็จะแย่กันหมดนะ
俺たちは誰を信じりゃいいんだよ。船を明け渡そう。俺たちはもうこの船には戻れねえから。
ไหนดูบทสรุปหน่อยสิโอ้โห S ฮะถือว่าดี เอาละก็จบไปแล้วกับเนื้อเรื่องแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะมาต่อเนื้อเรื่อง2กันกับวิดีโอหน้านะฮะที่จะเป็นตอนที่โรบินเนี่ยเข้าร่วมกับ CP9 และเพื่อที่จะไปถามข้อมูลของอาวุธโบราณนะจากคุณไอซ์เบิร์กนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาต่อกันวิดีโอหน้าแต่ก่อนจะจากลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับท่านใดที่ผ่านทางมากด Subscribe กดติดตามมาเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะแต่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม